สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้พวกเราทีมงาน เอ บี ใจเกินร้อย เอ บี ใจเกินแสน พร้อมที่จะเดินทาง ไปต้อนรับนะคะ มหาบุญอันยิ่งใหญ่ บุญกฐินที่ซ้อกับบอสเป็นเจ้าภาพนะคะ พี่ไก่โต้งก็บินมาจากกรุงเทพพร้อมแล้ว นี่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 น้องตองก็พร้อมแล้วนะคะ
เอา
มหากฐินบุญอันยิ่งใหญ่
เอาแม่เสียบด้วยนี่
บอสซอก็หล่อมาก เสียบไส้ใดนี่บอ
ข้างเจ้านั่น
อาซีแดงๆเนี่ยคือบอกมา
ฮะมีสองอันสลับกัน
เป็นอย่างอันนี้
เอาไม่อีกอันใส่ได้กัน
อืมนะคะน้อง ว้าวบอสก็หล่อมากเลยซอก็สวยมาก โอ้ทุกคนน่ารักมากเลยค่ะ สาธุบุญกับบอสกับซอนะคะ ต้องไปดูแม่เจ้าภาพค่ะ แม่แตนจะใส่ชุดอะไรวันนี้ โอ้โห พี่กุ้งก็ไม่ได้แพ้นะคะ
ว้า โอ้ย
อืม
บ้าไม่มีชุดอะไรเลย
ขนาดไม่มีชุดนะนี่
ชุดเดิมมาเนี่ย
เออ ไม่มีชุดนะนี่
ว้ายตายแล้ว
โอ้ยแม่นมแม่นมใส่สุดใดน้องปะนี่บ่มีสุดเนาะ
ไปซื้อชุดไหมไม่รู้
โอ้ยเขาสั่นเดี๋ยวอันเขาจัง
เดี๋ยวพาแวะเดี๋ยวพาแวะเลยพาแวะเซ็นทรัลปะพาแม่นมแวะซื้อ
ไป อืม เอาไม่ได้ไม่ได้เผื่อด้วยเหรอหรือว่าไปเดินเซ็นทรัลมา
โอ้ยไปตอนไหนก่อนไม่มีเวลาไปกันเลย
อุ้ยเก๋มาก
เสื้อบางมากอะ
เอาพี่โต้มาผิดงานหรือเปล่าเนี่ย
มาผิดงาน
อืม
ไม่ค่อยมีเสื้อครับ เอามาสิบกว่าตัว
อืม
อืมมาสิบกว่าตัวเนาะไม่ค่อยมีเสื้อ
ใช่ตอนดูหมอล
อันนี้อันนี้ยังไม่เปลี่ยนใช่ไหมเนี่ย
ตอนดูหมอลำจะเปลี่ยนสามตัว
อ่า เขาไปแล้วพี่น้อง
ไปแล้วไปแล้ว
เดินทางก่อน สาธุบุญนะคะ ไปแล้วเจอกันที่ซัมซุงจ้ะทุกคน